สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงความรักประจำเดือนมีนาคมนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ โดยไพ่นะทั้งสิบใบในภาพรวมความรักถูกเปิดเอาไว้ให้หมดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูแยกราย status นะจ๊ะ แต่ว่าไพ่นะ เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ก็คือเหมาะสำหรับทุกคนที่มีความรักเลยนะ เอาตัวเองแทนเข้าไปได้เลย อาจจะมีการสับกันระหว่างคุณแล้วก็เขานะก็ลองดูนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมสิบใบนะ ใบแรกนะ เปิดมาที่ สิบดาบ อาจจะโหดร้ายนิดนึงนะ เดี๋ยวค่อยๆดูไป แล้วก็ เจ็ดเหรียญจ้า สิบดาบ เจ็ดเหรียญ อัศวินเหรียญ อัศวินเหรียญนะ มาที่เดอะสตาร์ มาที่ราชินีดาบ หนึ่งเหรียญ สี่ดาบ The Chariot นะ The Chariot เก้าไม้ และใบสุดท้ายค่ะ ห้าถ้วย คิดว่าเดือนที่ผ่านมาเพื่อนๆชาวราศีกันย์อาจจะเจอปัญหาทุกข์ยากหนักใจมากๆ มันคงไม่ได้แค่เป็นปัญหาเรื่องความรักอย่างเดียวหรอกค่ะ มันคงเป็นปัญหาสารพัดสารพันนะ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินทุกเรื่องประหนึ่งแบบ มาทิ่มแทงจนเราเนี่ยแทบจะหมดแรงลงนะ แต่ว่าเดือนนี้ถ้ามองในมุมของปัญหานะ แพรมองว่าปัญหาอาจจะได้รับการแก้ไขไปบ้างบางส่วนนะ แค่บางส่วน บางส่วนอาจจะต้องรอเวลาให้มันจัดการได้ คือบางอย่างค่ะ ปัญหาเนาะมันไม่ได้สามารถแก้ไขในเวลาอันสั้นนะ บางอย่างแก้ไขได้ก็แก้ไขไป แพรมองว่า จากสมมติปัญหาสักร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย แก้ไปแล้วสักหกสิบแหละ เดือนนี้อาจจะดีขึ้น เหลืออีกสักสี่สิบเอาไว้นะ ค่อยๆรอเวลาหน่อยแล้วกันนะคะ สำหรับแบบนั้น แต่ถ้ามองในมุมของความรัก แพรมองว่า ความรัก ที่เรารู้สึกว่า วาดฝันกับมันเนาะ พังลงไปนะ เนี่ย พังลงไปอย่างแบบ รวดเร็วฉับพลัน คือไม่ได้ทันตั้งตัว และความรักนี้พังเพราะเราด้วยนะ พังเพราะมือเราเองด้วย เหมือนว่าเราอะค่ะ อาจจะดูแลเขาไม่ดี พูดจาอะไรที่ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเข้าใจผิดกันจนเกิดการแบบห่างออกจากกันไป เฟดออกจากกันไปนะ ก็เป็นไปได้ หรือในอีกมุมนึงนะคะ การทะเลาะกันครั้งนี้นะ สมมุติว่าใครนะที่ทะเลาะกันไปแล้วครั้งใหญ่นะ โอกาสที่เราจะปรับความเข้าใจกันได้แล้วกลับมาเหมือนเดิมมันก็มีเหมือนกัน อืม เพราะว่าไพ่หนึ่งเหรียญ เอ่ย ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นนะ แล้วก็ ราชินีเหรียญขึ้น แพรมองว่า ปัญหามันได้รับการแก้ไข มันได้ถูกตัดสิน คุยกันแล้วอย่างเปิดอกอ่ะ อืม แล้วความรักมันดีอยู่ตรงนั้น มันก็เลยทำให้เรายังไปต่อกันได้นะ แต่ถ้าใครค่ะ มองว่า การอ่ะแล้วไพ่ The Chariot ขึ้นด้วยอ่ะอย่างที่บอกนะถ้าพูดเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งแพรมองว่ามีฝ่ายหนึ่งชนะแน่นอนนะมีฝ่ายหนึ่งชนะแล้วกลับมาดีกันเหมือนเดิม แล้วอย่างที่เห็นค่ะก็คือเราอาจจะ มีปัญหากับความรักที่เป็นความรักทางไกลอ่ะอืมมันเลยทำให้เราอาจจะมีความเข้าใจกันคลาดเคลื่อนเข้าใจผิดก็เป็นไปได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะ หรือใครนะคะที่เลิกลากันไปในตอนนี้นะก็มีแนวโน้มว่าจะมีความรักใหม่ๆเข้ามานะเพราะว่า มีอัศวินถือเหรียญเข้ามานะอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้อีก แล้วก็ดูจะเป็นอนาคตให้กับเราได้นะดูมีอนาคตแล้วเขาจะเป็นคนที่แบบหลงไหลเรามากๆอ่ะคือเห็นเราเหมือนแบบ เป็นเดอะสตาร์นะมองถึงอนาคต เป็นแบบ สร้างความหวังครั้งใหม่ให้เราประดุจว่าเราเนี่ยคือเจ้าหญิงแบบที่เขาอยากได้เลยอ่ะอืม ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะก็มีทั้งสองทางนะไม่ว่าจะเป็นรักพังไปแล้วหรือพังไปแล้วแล้วซ่อมได้หรือรักใหม่เลยก็เป็นไปได้นะรวมๆมีประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูเจาะเป็นรายสถานะละกันนะคะเรามาเริ่มกันที่ สถานะคนมีแฟน ขอสถานะคนมีแฟนชาวราศีกันย์หน่อยจ้ะ แพรจะเปิดให้ฝั่งละสามใบนะขอดู energy เขาก่อนสามใบ energy เราสามใบนะจ๊ะว่าสถานการณ์เป็นไงนะมา ขอดู energy เขาหน่อย ปึ๊บ มาจ้ะ เราเป็นยังไง energy เขาถามว่าเราเป็นไงวะ เก้าเหรียญเก้าเหรียญ สองไม้ แล้วก็ หนึ่งไม้เท้าอ่ะทางเราดูดี ดู happy ทางเขาล่ะคะ เจ็ดเหรียญ ก็ดีเหมือนกันแล้วก็ Hermit อีกใบ The Empress อิจฉา อิจฉาคนมีแฟนชาวราศีกันย์ที่มีอนาคตมีความรักชัดเจนแล้วร่วมกันมากจริงๆเราอาจจะได้แฟนพูดน้อยต่อยหนักอะ พูดน้อยแต่เน้นก็คือเธอคือเหมือนแบบ The Empress เนาะที่สุดในดวงใจหญิงเดียวที่นั่งอยู่ในใจของฉันน่ะความรักนี้มันเติบโตมากแล้วจริงๆมันงอกงาม มันไปต่อได้อย่างสวยงามนะถ้ายิ่งเรานะ กำลังแบบดีลอยู่นะนี่ไง The Hermit นะ เป็นไพ่ประจำตัวชาวราศีกันย์ไปอีกคือถ้าเราดีลกับกันด้วยกัน happy เวอร์หรือชาวราศีกันย์เองก็ ก็คือ happy มากๆอะไม่อยากจะดูอะไรต่อแล้วในอิจฉาเนี่ยขอดูเดือนนี้หนึ่งนะแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง แปดดาบอะดีแล้วไงมีดาบขอดูหน่อยนะคะ ราชินีถ้วย และ อัศวิน เออไม่สิเด็กดาบ แพลมองว่าที่มัน happy มาถึงวันนี้ได้เพราะว่า ปัญหาอะไรก็ทำลายเราไม่ได้แล้วอะเออ คือต่อให้เดือนนี้จะเจออะไรที่มันแบบ เข้ามากระทบจิตใจนะ ความสัมพันธ์เราไม่สะเทือนเลย เพราะว่าทุกคนต่างแน่ใจว่านี่คือความรักที่มันแบบ จริงแท้แน่นอนอะเป็นกำลังใจนะให้ชาวราศีกันย์นะจ๊ะที่มีความรักมีแฟนนะเพราะว่าดีมากจริง มัน มันมาถึงจุดที่เราเข้าใจกันมากๆ ปัญหาอะไรก็พร้อมที่จะผ่านพ้นไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวแพลขอดู status คนคุยชาวราศีกันย์หน่อยนะ มา ดู energy เขาก่อนใบแรกมาที่ The Sun นะ energy เราใบแรก The Sun ใบที่สอง สามถ้วย และ The World เธอคือโลกทั้งใบของฉัน เธอคือพระจันทร์พระอาทิตย์แล้วก็โลก เธอคือทุกอย่าง เขาคืออะไร เก้าถ้วย แล้ว หก ถ้วย เลี่ยน ห้าดาบนะคะ เอิ่ม เรานี่คือ เธอคือทั้งหมดในชีวิตแล้วอะเออ คนนี้ใช่แม่ คนนี้ใช่สุด ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่แบบพร้อมที่จะเฉลิมฉลอง พร้อมที่จะไปต่อมากๆ ส่วนเขาแพลก็บอกว่าเขาก็ก็รักเรามากแพลขอดูห้าไม้หน่อยไอ้ห้าดาบแล้วกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ห้าดาบที่อธิบายด้วย อัศวินถือถ้วย สองดาบและขออีกใบค่ะ ห้าไม้ เขารู้สึกว่าเขาต้องแย่งเรากับใครหรือเปล่าอะ เรารักเขานะแต่ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าเขาต้องแย่งเรากับใครอะ เราทำอะไรให้เขาเข้าใจผิดหรือเปล่าเนี่ย อืม อ่ะ สำหรับคนคุยนะคะถ้าเรารักเขามากขนาดนี้นะสร้างความมั่นใจให้เขานะคะเพราะว่าตอนนี้คู่กรณีเรานะ หวาดกลัวมากรู้สึกว่าเขาเป็นตัวสำรองเขาเป็นตัวเลือกทางเลือกของเธอหรือเปล่า ความรักครั้งนี้ไม่ได้มีแต่ฉันหรือเปล่าฉันต้องแข่งกับใครหรือเปล่านั่นคือความคิดเขามันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ขยับ ไหนลองดูซิว่าถ้าเราบอกความชัดเจนว่าอ่ะมีเรามีเธอคนเดียวมันโอเคไหม เนี่ย เขายังสี่ถ้วยก็ยังรอดูรอเราแหละอะ ทีท่า ไอเด็กถือถ้วยนะแล้วก็ เจ็ดไม้เท้าแปลว่าประวัติเราไม่เบาแน่นอนประวัติชาวราศีกันไม่เบาแน่นอนถึงจะเป็นเสือที่ถอดเล็บ ใครก็ไม่มั่นใจเออยังไงล่ะ ยากจังคนจะดีทำไมไม่มีใครเชื่อใช่ไหม แล้ว ความสัมพันธ์นี้จะไปยังไงต่อ The Hierophant นะ ต้องพึ่งพระเลยเหรอ ต้องพึ่งพระสังฆราชแล้วเหรอ อ่ะ ยังไงอีก The High Priestess อ่ะ อีกสักใบ หนึ่งดาบ แพรว่าเวลาและความชัดเจนค่ะ จะทำให้เขาเชื่อใจเราได้ แพรว่าประวัติเราไม่เบาแหละ มันเลยทำให้เขาแบบกลัวมากจริงๆอ่ะ คือเราก็รักเขามากนะ แล้วเขาก็รักเราอ่ะ แต่โคตรไม่มั่นใจเลยอ่ะ เวลานะคะ เวลาจะทำให้เรา เวลาและความชัดเจนของชาวราศีกันย์จะทำให้คนคุยนะ กลับมามีความเชื่อมั่นในตัวเราอีกครั้งนะคะ แต่ไงเขาก็รักเราแหละ สู้ๆนะคะ สู้ๆนะ ความสัมพันธ์นี้มันไปได้นะจ๊ะ มาเดี๋ยวเรามาดูความรักของคนโสดนะ ชาวราศี ชาวราศีกันย์คนโสดนะ ชาวราศีกันย์คนโสด มาแพรเปิดให้หกใบนะคะ ใบแรกค่ะ The Magician อืม พรที่ขอใกล้สำเร็จแล้ว สี่ดาบ ห้าถ้วย ว้าว ปัญหานี้อยู่ที่ชาวโสดละเนี่ย The Star เก้าไม้ และ Judgment คนโสดชาวราศีกันย์ขา เราเองใช่ไหมที่ทำให้มันพังลง เราก็เลยหนีมาแบบเงียบๆใช่ไหม ตอนนี้เราก็เลยยังโสดอยู่ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งการ ชดใช้กรรมอะเนอะ ที่ผ่านมาค่ะ คนโสดชาวราศีกันย์อาจจะเป็นคนที่รู้สึกหวาดกลัวความสัมพันธ์อะพอมันเดินไปได้สักระยะหนึ่งอะเราก็พยายามทำมันพังโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะ คือเรามีความหวังอยากได้ความรักดีๆใช่ปะ แต่พอเรารู้สึกว่าความรักมันกำลังจะไม่ดี เราจะรีบชิงหมอกเลิก ชิงทิ้ง ชิงหนีมาก่อน ตอนนี้เวลาที่เราโสดตอนนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาของการแบบชดใช้กรรมของฉันแหละ เออ ก็ขอให้มันผ่านพ้นไปเร็วๆนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาซ่อมสร้างตัวเองอีกครั้งค่ะ ก้าวไม้มันขึ้นเนาะ คือเหมือนเป็นช่วงเวลาแห่งการรอซ่อมสร้างตัวเอง สร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ สร้างความมั่นใจ สร้างความโดดเด่น ให้ตัวเองขึ้นมาใหม่นะ รอรับแบบโอกาสดีๆข้างหน้านะคะ ที่จะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะ นะนะนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์คนโสดนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปนะ ความเจ็บในครั้งนั้นนะ เป็นแค่บทเรียนนะคะ อย่าได้ซีเรียสกังวลใจนะ เนาะเนาะโอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ใน Channel แพรวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ